เจ็ด เรื่องจริงด้านหลังดวงจันทร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ด้านหลังของดวงจันทร์ไม่ได้มืดอยู่เสมอมันได้รับแสงแดดครึ่งหนึ่งของเวลาทั้งหมดเช่นเดียวกับด้านที่หันหน้าเข้าหาโลก พื้นผิวของด้านหลังดวงจันทร์มีความขรุขระและมีหลุมอุกกาบาตมากกว่าด้านที่หันหน้าเข้าหาโลกเนื่องจากไม่มีมันเทิลที่ทำให้เกิดการปรับปรุงพื้นผิว ภาพแรกของด้านหลังของดวงจันทร์ถูกถ่ายโดยยานอวกาศโซเวียตลูน่าสามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ทำให้มนุษย์ได้เห็นภาพแรกของพื้นที่นี้ ด้านหลังของดวงจันทร์มีความเข้มข้นของธาตุเช่นอลูมิเนียมและแคลเซียมมากกว่า จีนเป็นประเทศแรกที่ประสบความสำเร็จในการลงจอดยานสำรวจฉางเอ๋อสี่บนด้านหลังของดวงจันทร์ในปี สองพันสิบเก้า การสื่อสารกับยานสำรวจจากด้านหลังของดวงจันทร์เป็นเรื่องท้าทายเนื่องจากต้องใช้ดาวเทียมส่งสัญญาณเป็นตัวกลาง ด้านหลังของดวงจันทร์ถูกพิจารณาเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการสร้างฐานในอนาคตเนื่องจากมีสภาพที่เงียบสงบเหมาะสำหรับการศึกษาดาราศาสตร์และการวิจัยอื่นๆ